สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันทาง Human Talk Channel นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกเลยนะครับ ซึ่ง เอ่อ ให้ความหมายของรายการ เอ่อ ชื่อว่า รู้ได้อย่างไรนะครับ อ่า รู้ได้อย่างไร ก็จะทำเป็น อี พี ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนาะ ก็ เอ่อ สำหรับพบกันวันแรกวันนี้นะครับ จะคุยกันเรื่องเงินนะครับ อ่า เรื่องเงินนี่เป็นเรื่องที่อยู่กับชีวิตประจำวันของทุกๆคนนะครับ เอ่อ บางคนก็อาจจะใช้เงินเป็น <laughs> บางคนก็อาจจะใช้เงินไม่เป็นนะครับ อ่า อันนี้ก็ ก็เป็นไปได้ ถ้าเป็นคนป่านะ ปัจจุบันนี้คงไม่มีแล้วมั้งนะ คนป่า หรืออาจจะมีนะครับ มีคนป่าที่อยู่แบบตามชายแดนอะไรเงี้ย เขาอาจจะใช้วิถีดั้งเดิมก็คือการแลกเปลี่ยนสิ่งของนะครับ เอาพริกแลกเกลือ เอาเกลือแลกข้าวสารอะไรก็ว่าไปนะครับ เอ่อ แต่ว่าถ้าเป็นคนในเมืองก็ใช้เงินนะครับ ใช้เงิน ทีนี้ เอ่อ หลายคนเนี่ยนะครับ หรือแม้แต่ผู้ปกครองนะครับ แม้แต่พ่อผมเองด้วยซ้ำนะฮะ เอ่อ เป็นห่วงมากนะฮะ เรื่องการใช้เงินของคนตาบอดนะครับ ว่า เออ คนตาบอดจะถูกโกงไหมนะครับ ว่าแบงค์ไหนเป็นแบงค์ไหนจะรู้ไหมนะครับ เออ ก็จริงๆมันเป็นข้อสงสัยของหลายๆคนนะ คนทั่วๆไปก็สงสัย เอ๊ะ ทำไมหยิบถูกนะครับ จริงๆ เอ่อ เรื่องราวเหล่านี้นะครับ มันมีเทคนิคนะครับ เพียงแต่ว่า เอ่อ ใครจะเล่าให้กันฟังหรือเปล่า อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสดีเลย ที่ เอ่อ จะมาคุยให้ฟังว่า มันมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้เราสามารถใช้เงินได้นะครับ จริงๆประเทศไทยเรานี่ต้อง ต้องบอกว่าเราโชคดีที่แบงก์ของเราเนี่ยนะครับ หมายถึงว่าตัวเงินของเราเนี่ยทำมาแต่ละราคาเนี่ย แต่ละ เอ่อ มูลค่าเนี่ยมันไม่เท่ากัน คือหมายถึงว่าขนาดไม่เท่ากันนะครับ ทำให้สังเกตได้ง่าย แล้วก็ทำให้แบบสามารถที่จะใช้ เอ่อ ได้สะดวกนะครับ อ่ะ ถ้าเป็นดอลลาร์ ดอลลาร์นี่หนึ่งดอลลาร์มันก็เป็น มันก็ยาวเท่านี้นะครับ อันนี้คือดอลลาร์นะ นี่ดอลลาร์นะครับ อันนี้คือหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์ หนึ่งดอลลาร์ปัจจุบันนี้แลกได้มาเท่าไหร่ประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทครับ สามสิบ บาทเนาะ อัตราแลกเปลี่ยน จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ดูนานนะครับ อันนี้คือดอลลาร์ กี่ดอลลาร์มันก็ยาวเท่านี้นะครับ ทีนี้พวกฝรั่งถ้า ถ้าอเมริกา เงินอเมริกาใช่ไหม เขาอาจจะต้องใช้กล้องส่องนะครับ เพื่อที่จะ หมายความว่ากล้องที่เป็นโทรศัพท์มือถือเนี่ยส่องเพื่อให้มันอ่านให้ฟังว่าอันนี้กี่ดอลลาร์ นี่กี่ดอลลาร์ แล้วก็อาจจะแยกไว้ อันนั้นไม่รู้นะครับ เทคนิคฝรั่งก็อาจจะต้องไป search ดูว่าเขา เขา เขาใช้ชีวิตยังไงนะ เขาอาจจะมีวิธีของเขานั่นแหละนะครับ แต่มันยาวเท่ากันหมดนะ แบงก์ดอลลาร์เนี่ยนะครับ เนี่ยยาวเท่าเนี้ยนะ อ่า ทีนี้โอเค อันนี้แค่ตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง คือเงินประเทศอื่นก็อาจจะแบบมีความแตกต่าง อาจจะใหญ่กว่ากัน ยาวกว่ากันยังไง ก็แล้วแต่ประเทศนะ อันนี้เราพูดถึงธนบัตรไทย เงินไทยนะครับ อ่า คนตาบอดรู้ได้ยังไงนะครับ ขนาดไม่เท่ากันนะครับ อ่า ถ้าเป็นเหรียญก็จะง่ายหน่อยนะครับ จับปุ๊บก็จะรู้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบงค์เนี่ย บางที เอ่อ มันสังเกตยาก มันไม่มีอะไรให้เป็นจุดสังเกต แต่บางคนหยิบขึ้นมาปุ๊บ ก็สามารถรู้เลยนะครับว่า อ่า ยาวแค่เนี้ยเป็นแบงค์อะไรนะ เป็นแบงค์อะไร เป็นแบงค์ยี่สิบ เป็นแบงค์ร้อย แบงค์พัน อะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ผมจะเอาสามขนาดมาวางนะครับ มาวางนะครับ สาม สามขนาด เพราะว่าผมไม่มีแบงค์ห้าสิบ เออ อ่า ผมมีแต่แบงค์ร้อยนะฮะ สี่ ได้สี่ ได้สี่ขนาดนะครับ ได้สี่ขนาด อ่า ได้สี่ขนาด อ่า อ่ะ คราวนี้มาสู่ว่า <coughs> คนตาบอดรู้ได้ยังไงนะครับ เอ่อ เบสิก เบื้องต้นเลยผู้ปกครองครับ เวลาสอนลูกหลานของท่าน หรือเวลาสอนแม้แต่เพื่อนคนตาบอดเองที่ ที่ใช้ไม่ได้อะ ใช้เงินไม่เป็นนะครับ หมายถึงว่าไม่สามารถรู้ได้ ไม่สามารถเช็คได้นะครับ ต้องถามคนตลอดเลยว่านี่แบงค์อะไร นี่แบงค์อะไรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อันตราย ถ้าเราไปถามคนที่เขาหวังดีกับเราเนี่ย เขาก็จะตอบ ตอบ ตอบตรงใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเขา เราไปถามคนอื่น หรือว่าถามคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับเรา อย่างเช่นเราไปซื้อของเงี้ย เกิดช่วงนึงที่แบบคนมัน เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่ซื่อสัตย์ เขาก็จะบอกว่า เอ้ย จากแบงค์ยี่สิบก็อาจจะบอกเป็นแบงค์ห้าสิบ หรือ หรือโทษ คือหมายว่ามูลค่ามากใช่ไหม สมมติแบงค์ห้าสิบก็อาจจะบอกแบงค์ยี่สิบอะไรเงี้ย ทำให้เราได้รับเงินทอนไม่ตรงนะครับ ซึ่งเขาอาจจะทอนให้เราไม่ตรงเพื่อที่จะ เอ่อ เอาเงินเราไปนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นคนบนโลกนี่มีสารพัด มีหลายรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีพื้นฐานที่เราจะเรียนคือ อ่ะ ให้เราเนี่ยมีแบงค์ยี่สิบ สมมติหาอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลย มีแบงค์ยี่สิบไว้กับตัวหนึ่งใบนะครับ เราจะสามารถรู้ได้ทุกแบงค์หลังจากนั้นทำยังไงนะครับ อ่ะ เอาแบงค์ยี่สิบอันนี้เป็นตัวตั้งนะ ยาวเท่านี้คือแบงค์ยี่สิบนะครับ อ่ะ ถ้าหยิบแบงค์ร้อยมาวัดฟุบ อ่ะ มัน มันไม่เห็นเนาะ ต้องอย่างนี้ อ่ะ เห็นไหมครับ อันนี้คือแบงค์ฝั่งหนึ่ง ฝั่งซ้ายมือของผม ยาวเท่ากัน เห็นไหมครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันจะยาวไม่เท่ากัน อันเนี้ย ถ้ายาวออกมาเล็กน้อยเป็นแบงค์ห้าสิบ ถ้ายาวออกมาขนาดนี้ เป็นแบงค์ร้อย อ่า เดี๋ยวผมจะลองเอาแบงค์ร้อยวัดกับแบงค์ห้าร้อยให้ดูนะครับ อ่า แบงค์ห้าร้อยแบงค์นี้ แบงค์นี้ อ่า อันนี้นะครับ อันนี้คือแบงค์ร้อยกับแบงค์ อันนี้แบงค์ร้อยยาวเท่ากันฝั่งเดียว แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เหลื่อมล้ำนะครับ อันนี้ไม่ใช่ความเหลื่อมล้ำนะ เป็น <laughs> เป็นเหลื่อมล้ำอย่างนี้ เป็นล้ำกัน เป็น เป็น เนี่ย มันจะแบงค์ห้าร้อยมันจะยาวกว่าแบงค์ร้อยนิดหนึ่ง นิดเดียวนะครับ นิดเดียว อ่า นิดเดียว คราวนี้ อ่า ถ้าเอาแบงค์พันวัดกับแบงค์ห้าร้อยนะครับ มันก็จะยาวกว่ากันนิดเดียว นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะสังเกตได้ไหมเนาะเดี๋ยวนะ เออเนี่ยอ่ะถ้าใครมีเอามาลองวัดดูก็ได้นะครับ มันจะยาวกว่ากันนิดเดียว นะ อันนี้คือวิธีแยกนะครับ แล้วเราก็แยกใส่ช่องใครช่องมัน อันนี้แบงค์พัน อันนี้แบงค์ห้าร้อยอะไรก็แยกไว้ ส่วนว่าถ้าเอาแบงค์อื่นวัดกันรู้ไหม รู้นะครับ แต่ว่าเราต้องมี เราต้องมีตัว ตัวเขาเรียกว่าตัวตั้งต้น ก็คือหมายว่าเราอาจจะต้องมีแบงค์ยี่สิบไว้สักอันนึง เพื่อที่จะเอาไว้เป็นพื้นในการวัด ถ้าเราจะใช้กรณีวัดนะครับ อ่า อย่างสมมุติ เอ่อ แบงค์ ยี่สิบ กับแบงค์ห้าร้อยเนี่ยนะครับ แบงค์ยี่สิบกับแบงค์ห้าร้อย ความยาวมันก็จะเยอะนะครับ <coughs> ความยาวมันก็จะเยอะ นะครับ อ่า นี่ผมวัดดูเนี่ยเห็นไหม ผมก็จะรู้เลยว่า อ๋อ อันนี้แบงค์ห้า อันนี้แบงค์ห้าร้อย อันนี้ เอ่อ อันนี้แบงค์ แบงค์พันนะครับ จะรู้เลย อ่ะ ผมจะลองเอาแบงค์ยี่สิบเทียบกับแบงค์ห้าร้อยให้ดูนะครับ อ่ะ อันเนี้ย แบงค์ยี่สิบกับแบงค์ห้าร้อยนะครับ มันจะยาวกว่ากัน เห็นชัดเลย เห็นชัดเลย มันจะยาวกว่ากัน นะ อ่ะ คราวนี้ อันเนี้ยเป็นวิธีเบสิกสุด พื้นฐานสุดนะครับ อ่ะ ถ้าเหนือไปกว่านั้นคือ หยิบขึ้นมา ปุ๊บ แบงค์อะไร แบงค์พัน รู้เลย จำได้ ยาวแบบนี้ ยาวขนาดนี้ แบงค์พัน จำได้ นะครับ แต่ ถ้า เอ่อ เราจำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสามารถประดิษฐ์ได้นะครับ เครื่องมือในการวัด วัดแบงค์เนี่ยนะครับ ประดิษฐ์ได้ก็คือใช้สันหนังสือ สัน เอ่อ ที่เราเข้าปกรายงานกันนะครับ สำหรับใครที่ทำรายงานบ่อยก็น่าจะนึกออกนะครับ สมัยเรียนมัธยมนี่ทำบ่อยมากนะ แล้วก็ เอ่อ ต้องไปซื้อสันรายงานจากอะไร อาจารย์ที่ทำ เอ่อ อาจารย์เจ้าของวิชา <laughs> ไม่ใช่นะ อ่ะ โอเค เราจะใช้สันหนังสือนะครับ แบบเนี้ย นะ ตัดนะครับ ตัดยังไงถึง ถึงจะสามารถรู้ได้ เอ่อ ตัดโดยใช้วิธีการบากเป็นขั้นบันไดนะครับ ก็คือ สุด อ่า สุด บากทีแรกเนี่ยเป็นแบงค์ยี่สิบ นะฮะ แล้วก็ตัดลงมา บากอันที่สองก็เป็นห้าสิบ บากอันที่สามก็เป็นหนึ่งร้อย บากอันที่สี่เป็นห้าร้อย อ้าว แล้วแบงค์พันอ่ะ ถ้ายาวเกิน ยาวเกินนี่แบงค์พัน อ่ะ ทำไมถึงว่ายาวเกินเป็นแบงค์พัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูทีละใบนะครับ สมมุติว่าผมวัด อ่ะ เราเอาเงินมาแล้วก็มาใส่เข้าไปในนี้ ใส่เข้าไป แต่มัน อันนี้มันจะค่อนข้างไอ้นี่ยากหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้งานมานาน โอ้ <laughs> ไม่ได้ใช้งานมานานนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ ขอ ขอทำช่องทางให้มันหน่อยนะ อันนี้คือสันหนังสือนะครับ ซึ่งสามารถตัดเองได้เลยนะ ตัดแบบใช้ ใช้มีดใช้อะไรตัดได้เลยนะครับ อ่า ดูมันยากๆนะครับ เพราะว่ามันแบงค์มันอ่อนเนาะ แบงค์มันอ่อน แต่ว่าอันนี้แค่สาธิตให้ดูนะครับ จริงๆมันมีอีกนะครับ มีอุปกรณ์อีก อ่า เห็นไหมครับ อันเนี้ย ถ้า ถ้าแบงค์ยี่สิบใส่ลงไปอย่างนี้ มันจะยาวสุด สุดขอบแรกพอดีนะครับ สุดขอบแรกพอดี ขั้นบันไดขั้นแรก ก็จะได้ อ่า ยี่สิบ นะครับ ก็จะรู้ว่าเป็นแบงค์ยี่สิบ อ่า ถ้าหยิบขึ้นมานะครับ หยิบขึ้นมา อ่า ถ้าเป็นแบงค์พัน แบงค์พันนี่ยาวกว่ายังไงนะครับ อ่า วัดดูว่าเป็นแบงค์อะไร ปึ๊บ เข้าไป อ่า ถ้ายาว ถ้ายาวกว่า กว่าสันหนังสือนะครับ แบบนี้ คือแบงค์พันนะครับ คือแบงค์พัน อ่า เห็นไหมครับ แค่สันหนังสือนี่ อ่า สามารถทำเป็นตัววัดได้ อ่า หยิบขึ้นมาไม่รู้ว่าแบงค์อะไร คนยื่นให้มา นะ ขออนุญาตนะฮะ ขายหวยแล้วเราขอวัดก่อน ขอวัดแบงค์สักหน่อยนึงนะครับ ก็เสียบเข้าไปฟับ อ๋อ นี่ให้แบงค์ห้าร้อยมานะครับ อ่ะ อันเนี้ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถใช้ได้ คราวนี้ถ้าแบบมาตรฐานสากลเลยนะครับ ที่ยังใช้ใช้กันอยู่ แล้วก็แต่ว่ามันจะหายากหน่อยนึงเนาะ ก็อาจจะต้องซื้อนะครับ ไอ้ตัวนี้ อันนี้เป็นแบบสำหรับคนที่สามารถอ่านเบรลออกนะครับ อ่ะ คุณผู้ชมฮะ ดูนี้นะฮะ อันนี้คือตัววัดนะครับ นี่ อันนี้คือหน่วยงานผู้ผลิต อันนี้โฆษณาให้เขาหน่อยนะครับ เดี๋ยวส่งค่าโฆษณาให้หน่อยนะครับ <laughs> สั่งได้ อันนี้สั่งได้นะครับ แล้วก็ด้านเนี้ยจะเป็นเส้นนะครับ เส้นแรกเห็นไหมครับ อันตรงตรงมือผม อ่า เส้นแรกตรงมือผมเนี่ย ข้างล่างสุดเนี่ยนะครับ คือเส้นของ ยี่สิบบาท เส้นของแบงค์ยี่สิบ ต่อมา อ่า อีกเส้นหนึ่งก็เป็น ห้าสิบ อีกเส้นหนึ่งก็เป็นแบงค์ร้อย แล้วก็เป็น ห้าร้อย แล้วก็เป็น หนึ่งพัน นะครับ อ่ะ หนึ่งพัน ห้าร้อย อ๋อ โทษ โทษ หนึ่งพัน ห้าร้อย อ่า หนึ่งร้อย ห้าสิบ แล้วก็ยี่สิบ อ่า มี มีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ หนึ่ง โอเค นะ ยี่สิบ ร้อย อ่า ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน มีห้าลำดับนะครับ มีห้าลำดับ อ่า คราวนี้ สมมุติมีตัวนี้อยู่ในมือนะครับ อ่า หยิบมาเลยอะไรก็ได้ อ่า ผมหยิบมามั่วๆเลยนะครับ หยิบมาแล้วไม่รู้ว่าเป็นแบงค์อะไรด้วยนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือเราจะ อ่า ไอ้ข้างหลังเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ มันสามารถง้างแบบนี้ได้เนาะ วิธีการวัด วิธีการใช้คือเอา เอาที่ เอาเงินเนี่ยใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงเนี้ย ตรงมือผมเนี้ยนะ มันสามารถ บล็อก อ่าเขาทำมาเพื่อให้เราบล็อกเงินไว้ให้มันยาวเท่ากับ เท่ากับตัวนี้ แล้วก็บีบไว้ให้แน่นๆเลยครับ แล้วก็ อ่าพลิกกลับขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็พับเข้ามา พับเข้ามาเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นแบงค์อะไรนะครับ ถ้ามันเป็นแบงค์อะไร มันจะตรงเส้นนั้นพอดีนะครับ สำหรับคนที่อ่านอักษรเบรลนะ นะครับ อ่า อย่างอันเนี้ย อันนี้เป็นแบงค์ร้อยนะครับ มันก็จะมาชนเส้นร้อยพอดีนะครับ มันก็จะมาชนเส้นร้อยพอดี ชนเส้นร้อยพอดี เราก็จะสามารถอ่านได้ว่า อ๋อ อ่า โทษ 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 ขอจับใหม่นะครับ อันนี้มันขยับเมื่อกี้ อันนี้เป็นแบงค์ห้าร้อยนะครับ มันก็จะมาชนที่เลข เลขห้าร้อยพอดีไม่ถนัด อ่ะ โอเค มันก็จะมาชนที่เลขห้าร้อยพอดีนะครับ นี่นะ เมื่อกี้มันขยับนะ ผมเข้าใจว่ามันชนเลขร้อย เห็นเลขหนึ่งพันอยู่ข้างล่าง <laughs> เห็นแต่เลขหนึ่ง อ่ะ นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าเวลาใช้จริงมันก็จะจับอย่างนี้แหละนะ มันก็ไม่ได้มีใครมาทำอย่างนี้หรอก อันนี้จับวัดให้ดูว่ามันทำอย่างนี้นะครับ อ่ะ ลองแบงค์ใหม่ไหม แบงค์ใหม่ อ่ะ ลองแบงค์ใหม่ อืม อ่ะ หยิบมาสักอันหนึ่ง นี่นะครับ แบงค์นี้ก็จะเป็นแบงค์ยี่สิบนะครับ มันก็จะมาชนกับเส้นยี่สิบพอดีนะครับ อ่า นะครับ บางคนบอกมีวิธีอื่นไหมนะครับ ก็อาจจะมีนะครับ อาจจะมีแอป มีอะไรที่สามารถเอามา เอามาเปิดเพื่อส่องดูได้นะครับ แต่ว่าวิธีแบบเนี้ย เบสิก ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะ เอามาวัดวัดดูได้ แม้แต่ตัวเงินเองมันก็วัดกันเองได้นะครับ ก็วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนตาบอดที่อาจจะเป็นเด็กๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นผู้ที่ตาบอดภายหลังเราเกิดความกังวลเนี่ยนะ ว่าจะสามารถใช้เงินได้ไหม จะสามารถจัดการกับทรัพย์สินของตัวเองยังไงนะครับ อันนี้ก็อาจจะคลายความกังวลสำหรับผู้ปกครองเด็กๆนะครับ ที่มีบุตรหลานเป็นคนพิการทางสายตาหรือคนตาบอดเนี่ยไปได้ไปได้บ้างเนาะ เพื่อบางทีเราไม่รู้ว่ามันทำยังไงใช่ไหม ไม่ไม่รู้ว่าจะสอนยังไงด้วยซ้ำจับมาเออต้องรู้เองอะนะครับ คือสมัยที่ผมเป็นเด็กเนี่ยผมก็ผมก็ใช้วิธีรู้เองนะ แต่ว่าบางคนมายื่นใส่มือให้แล้วถามว่านี่แบงค์อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็ตอบไม่ได้ แต่ว่าถ้าจับบ่อยๆมันจะมันจะนึกออกเลยโยนมาปุ๊บอ้าวแบงค์ยี่สิบนี่ใช่ไหม ก็จะนึกออกเลยนะครับ แต่ว่าเอ่อถ้ามันแบงค์ใหญ่ๆเนี่ยบางครั้งมันก็จะพลาดอ่ะสมมติเป็นแบงค์ห้าร้อยกับแบงค์พันเนี่ยซึ่งมันยาวเกือบเท่ากันเนี่ยนิดเดียวเองใช่ไหมครับอ๋อลวงๆนะครับ ซึ่งมันยาวกว่ากันนิดเดียวเองนะครับ เนี่ยมันยาวกว่ากัน แค่นี้บางทีเราอาจจะพลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการใช้ตัวช่วยอย่างเช่นตัววัดแบบนี้ ที่เป็นอักษรเบรลแล้วก็ตัววัดสำหรับคนที่อ่านเบรลไม่ได้ก็อาจจะใช้สันหนังสือแบบนี้ทำที่วัดก็ได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางในการ วัดเงินเรียกว่าเป็นการวัดเงินให้รู้มูลค่าว่า แบงค์ที่มีอยู่เนี่ยเป็นแบงค์อะไรนะครับอันนี้วัดได้แต่เงินไทยนะครับวัดเงินประเทศอื่นไม่ได้ถ้าผมเอาแบงค์ดอลลาร์มาใส่นี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นกี่ดอลลาร์นะเพราะว่ามันยาว แบงค์ดอลลาร์นี่ ยาว ยาวเกือบจะ เท่าแบงค์ห้าร้อย <laughs> เท่าแบงค์ห้าร้อยครับแบงค์แบงค์ดอลลาร์นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับโชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพทุกท่านนะครับสวัสดีครับ